อุ้ย ถึงแล้วครับน้านะ ตักไหม เรียบร้อยตักแบบมั่วๆนะครับ ก็เป็นปลานิลตัวแรกนะครับหลังจากที่หลุดไปหนึ่งตัวนะครับ อืม ถึงท่าล้างรถ เลี้ยวซ้ายลงไปเลย น้ำขึ้นมาถึงนี่เลย ว้าว กลางคืนนี้ อย่างน่ากลัวเลย แพจะอยู่ซ้ายมือวัดสั้น เออแพนี้แหละ ไปทางลงเลยนะครับนี่ใกล้ๆเลย ตอนนี้เราขนของขึ้น แพโป๊ะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสาวโป๊ะไปที่แพนะครับที่เราจะตกปลา ขึ้นได้ไหมเธอ ลึกนะตรงนั้น ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับก็เลย ทุลักทุเลหน่อย ถ้ากี่ขึ้นเกือบจมนะครับ เอื้อ แพเอียงเลยนะครับ <laughs> ข้าวจี่ขึ้น แล้วเราก็จะสาวโป๊ะไปนะครับไปแพประมาณครึ่งกิโลนะครับ นี่ครับ ไป รอก่อนมันลึกอยู่นะ เป็นแพบ้านเบ็ดนะครับแพนาวิ วันนี้มาเทสว่าจะมีตัวไหมครับ โอ้มีแบตเตอรี่ลูกใหญ่เลยนี่แหละชาร์จ โทรศัพท์ได้สบาย มาดูบรรยากาศหน้าแพนะครับนี่ ตีเบ็ดได้หลายคันนะครับ แล้วก็จะมีโซฟานะครับไว้ นั่งชมบรรยากาศแล้วก็เฝ้าเบ็ดนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นนั่งลาดนะครับ มีสวิงให้ด้วย มีกระชังให้ด้วยนะครับ สบายไหม แล้วก็มีผ้าใบนะครับนี่ เวลาฝนสาด โซลาร์เซลล์ไฟส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ แล้วข้างหน้าบาร์เบ็ดนะครับ ก็ มีโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับ ไว้ส่องเบ็ดนะครับ ตอนกลางคืน
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังช้าง ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
โตเป็นปูได้ได้ ปูปูแห้ง ปีเดียวแปดสิบแปดสิบห้าล้าน
ก็ ตะเพียน ตะเพียนซิ่ง ปลาสวิงด้วยเหรอ ฮะ <laughs> ปลาอะไรมาลุ้นกันครับ อุ้ยอุ้ยขาค้างเลยครับที่ ไม่อยู่เหรอ ขานั้นก็ไม่อยู่ เป็นปลาอะไร มาแล้วปลาตะเพียนไซส์กลางคืน ว้าว เก็บหมด งานก็พอดีเฮ็ด
เฮ้ย มีไซส์ มีไซส์
เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับ เปิดแฟลชไหมล่ะ กดคำว่าแฟลช ตัวเบ็ด ศูนย์จุดสาม นะครับ มาลุ้นกัน อ้าว
อย่าว่าหลุด
หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว โอ้ย น่าเสียดายมาก ตัวแรกฟาวแล้ว ว้าย มาจี อยู่แล้วครับนะนะมาลุ้นกัน
หลังจากที่หลุดไปเมื่อกี้นะคะ ประมาณห้านาที ตัวนี้มาลุ้นกันอีก จะอยู่ไหม อยากตัก
ไฟก็ไม่มี
เราอยากตักอ่ะ ให้อยู่นะ อยากตักปลา อยากตัก
ไฟไม่ได้เอามานะครับ
อยากตักปลามากเลยอ่ะ เตรียมสวิงรอแล้ว
ได้แต่ปาก เรียบร้อยตักแบบมั่วๆนะครับ สุ่มตักอะไร หลังจากหลุดไป น่าจะดันโลนะครับไม่ถึงโล นี่ ใส่สวยๆนะครับ อีกขันก็กินไม่รู้ปลาอะไรน่าจะตะเพียน ปลา ติดต่อ ก็เป็นปลานิลตัวแรกนะครับหลังจากที่หลุดไปหนึ่งตัวนะครับ กับเวลาสองทุ่มกว่าๆนะครับก็มาลุ้นกันนะครับนะนะ มา
ตักไหม
ต่อดังๆ
ตักไหมจ๊ะ
มามามา มาลุ้นกันเข้าสวิงไหม
สวิ สวิงพร้อม
ไหมสวิงพร้อม สวิงพร้อม
ตะเพียนบ่ ปลานิล
มาอีกแล้วครับตัวที่สองนะครับ ก็ไซส์ ประมาณหกเจ็ดขีดนะครับ อ้วนๆเลย ลุ้นกันต่อไปนะครับนะนะ ไปไปไป ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ มีไงเลย ครับนะนะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามนะครับ ตอนนี้เราเก็บของพร้อมจะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปนอนบ้านนะครับ ไม่ได้นอนนี่ ลมหนาวมากเลยครับ กลับไปนอนบ้านดีกว่า ยังขาดน้อย อืม ก็ฝากแพบ้านเบ็ดไว้ด้วยนะครับ สนใจก็ทักมาทางเพจแพบ้านเบ็ดหรือ วัยรุ่นอุบลนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ให้ ก็มาสัมผัสกันนะครับ เผื่อหมาน เผื่อฟุกนะครับ ค่าบริการสามร้อยนะครับ ต่อต่อกะ ใช้ปลาส้มเลยปลาส้มปลาส้ม ตัวใหญ่มากกินเลยทีนี่คันแทบพุ่งนะครับ นึกว่าปลานิล